ที่แบบพอให้นึกถึงไฮไลท์ที่ชอบแบบนึกอมยิ้มขึ้นมา
ก็จริงๆจริงๆก็ตั้งแต่ทำอัลบั้มมาก็มีโอกาสไปออกอัลบั้มที่เมืองจีนด้วยเหมือนกัน แล้วก็ไต้หวัน สิงคโปร์มาเลในละแวกนี้นะคะ แล้วก็จริงๆ ถ้าถามงานที่ประทับใจก็งาน T-Pop ก็เป็นงานที่ประทับใจงานหนึ่งนะ
นะ
งานเนี้ย ขายของสุดฤทธิ์เพราะว่าดูสถานที่แบบที่เพชรบุรีที่เราแบบว่า ไม่คิดว่าจะมีสถานที่สวยงามสวยๆใช่ไหมเราก็เชิญชวนชาวต่างชาติมาท่องเที่ยวที่เพชรบุรีกันด้วยนะคะ
สุดยอด
ไอ้พี่ป้องเหมือนจะมีอะไรจะพูดมากกว่านี้
ไม่ครับเขาบอก ดีเขาเก่งชมเขาอยู่เขาเก่งไงฮะ
อ๋อ อ๋อโอเคเห็นตั้งใจฟังไงโอเค
ใช่ แล้ววันนี้พวกเราก็เตรียมเพลงมาเพียบต้องพูดภาษาจีนด้วยไหม
ต้องแปลด้วยใช่ไหม
อ่ะแปลนิดนึงมีคนจีนด้วย
แปลอะไรอ่ะ
แปล
อ๋อ 所以
ชักชวนเขามาเที่ยวเมืองไทย
这是你们第一次来这个地方吗？是不是？你们喜欢吗？
อะไร 喜欢喜欢
所以是应该还蛮漂亮的吧？喜欢吗？
อ่า เขาบอกชอบเมืองไทยนะ
对，应该还蛮喜欢的。然后还有去过别的地方吗？曼谷，还有呢？
กรุงเทพ
หวานเหมือนครูเลยอ่ะแบบถามนักเรียนแบบว่า <laughs> สอบอยู่อะไรอย่างเงี้ยเคยไปไหนมาบ้างหวาถามเพราะว่า
สอบปากเปล่า
ตรงเนี้ยคือเขาเคยมาเพิ่งมาครั้งแรกเขาบอกว่าสวย
เขาบอกเขา
แล้วเขาก็เคยไปที่อื่นมาอย่างแบบกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่าจะมีไปที่อื่นมาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า กรุงเทพก็ไปมาแล้ว
ก็คือชอบเมืองไทย
คือว่ามันเป็นงานที่ดีเพราะว่ามันเป็นส่งเสริมการท่องเที่ยวให้คนต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยมากขึ้น
ครับ
ซึ่งว่าส่วนมากคนต่างชาติจะรู้ว่ามีแบบ ทะเลเมืองไทยมีทะเลแต่จริงๆมันยังมีที่อื่นๆอีกเยอะแยะที่เราน่าจะแบบว่า support ให้คนต่างชาติเห็นแบบความสวยงามของเมืองไทยได้เพิ่มขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ยืค่ะ
อ
ใช่
มเยี่ยมเลยแล้วก็งาน T-Pop ก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบบช่วย
ใช่ค่ะ
บอกต่อ
ถูก
เป็น
ได้
ต้อง
กิจกรรมใช่ค่ะ
นั่นเองโอ้เยี่ยมครับผมนะฮะขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ กันบ้างดีกว่านะครับเป็นยังไงบ้างครับผลงาน
ครับ ผลงานก็เคยมีโอกาสไปร่วมงานกับประเทศจีนนะครับที่เป็นงานเชื่อมความสัมพันธ์ของไทยจีนนะครับประมาณ 3 ปีที่ผ่านมานะครับ
เป็นไงไปที่ไหนมาครับไปที่ไหนมา
ไปที่ไหนมา
อาจจะ
น่าจะเป็นในเรื่องราวของ
ช่วย
กวาง
บางสี
กวางสี
นั่นแหละ
นั่นแหละนั่นไง
แฟนคลับจำได้
ผมพยายามนึกอยู่ว่าอะไรว่า ครับผมเขาไปด้วย
ครับผม
ก็ไปที่มณฑลใช่ไหมฮะ เมืองกวางสีมั้ง
ผมส่งซีนให้เขาช่วยไงเขาอยากมีส่วนร่วม
ครับกวางสีนั่นแหละ
มากระซิบผมแล้ว
ก็ดีใจแล้วก็ประทับใจคนจีนเหมือนกันนะครับผมน่ารักมากๆ แล้วก็ เมื่อประมาณปีที่แล้วไปที่ญี่ปุ่นมาครับไปร่วมงานไทย
ครับผม
festival ที่ญี่ปุ่นมาเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นผลงานที่อยู่ในบ้านเรามีซิงเกิลต่างๆ มีตอนนี้ละครบัลลังก์เมฆ on air อยู่นะครับผมแล้วก็มี รายการสี่โพธิ์ดำด้วย
เอ๊ะทำไมเยอะอย่างเงี้ยเนี่ย หัวจดกันนะ
ตอนแรกเหมือนจะไม่มีอะไรนะไปมาไหลไปเรื่อยๆเลย
มี นิดหน่อยครับ มีนิดหน่อยครับ
ครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับผมนะฮะพี่ป้องมั่งครับเป็นยังไงครับยกสติกเกอร์ยกสติกเกอร์แหมยกเก้าอี้เหมือนนักว่าตีเลย
ประมาณนั้นขอบคุณครับขอบคุณครับ ยกเก้าอี้นะฮะ
10 คน10 คน ด้านนู้นแตกฮือแล้วนะ แต่คือแล้ว เมื่อกี้ด้านนู้นนะครับกำลังงงกับภาษาจีนอยู่แบบงงๆอื่นๆนะครับ ตอนนี้เริ่มมีคลึกคลื้นกันแล้ว 10 คนครับสติกเกอร์อ๋อ yes yes you are the lucky one
10 คนนะฮะ ไปจ่ายตังค์
โอเค
ค่าเข้าตรงนู้น อะไรนะรางวัลนะ
โอเคนะครับ
ตังค่าเข้าตรงนู้นครับเพราะคนอื่นรอดนะฮะคุณเป็นคนที่โดนจ่ายนะครับ
เดี๋ยวเราเชิญทั้ง 10 ท่านนะครับ มารวมกันก่อนเลยนะครับ มาเลยครับ มาเลยครับ โอเค สติกเกอร์โอเค Put your hands up who have a sticker โอเค
อ้าวเตี้ย
ไปด้านนี้เลยครับ เอาด้านไหนครับ
ไปดึงใครเข้ามาเนี่ย
ทีมงานบอกด้านนี้ครับ นี่ด้านนี้เลยครับ 10 ท่านนะครับ เป็นของคุณนะฮะ หยุดหายใจไปแล้วอ่ะ ผมได้ยินเสียงหายใจนะครับ โรงแรมชั้นนำแล้วก็ร้านอาหารท้องถิ่นชื่อดังมากมายของจังหวัดเพชรบุรีไว้อีกมากด้วยนะฮะเรียกได้ว่างานนี้ได้รวบรวมความสุขนะครับ ความสนุกไว้ให้ทุกท่านแบบครบรสชาติกันเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็วันนี้เสร็จปั๊บนะครับ ใครที่ยังไม่เต็มอิ่ม พรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งวันนะครับ ใครมาวันนี้แล้วมีเวลาอยู่ต่อนะครับ ก็กลับมาเที่ยวต่อในวันพรุ่งนี้ได้นะครับ กับงาน T-Pop Festival 2015 นะครับมหกรรมดนตรีณประเทศไทยนะครับ วันนี้นะครับก็งานของเราจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าขาดผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับ แรงสนับสนุนนะครับ ที่ทำให้เกิดกิจกรรมดีๆ อย่างงานนี้ขึ้นมานะครับ ต้องขอขอบคุณด้วยสำหรับ